ช่วงนี้ฝนในประเทศไทยเริ่มลดลง อากาศร้อนขึ้น การสะสมของฝุ่นละอองก็มากขึ้น สิบเจ็ด จังหวัดเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่า และในช่วงสงกรานต์นี้กรมอุตุเตือน เตรียมรับฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง จากมวลอากาศเย็นรอบใหม่ รวมทั้งลมตะวันตกระดับบน โดยเฉพาะภาคอีสานค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนขึ้น ฝนบริเวณประเทศไทยเริ่มลดลง น้ำท่วมบริเวณภาคใต้ก็เริ่มที่จะลดลงค่ะ และเมื่อฝนลดลงอากาศร้อนขึ้น การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันก็เพิ่มมากขึ้น โดยทางจิสด้าได้มีการแจ้งข้อมูล เป็นภาพจากดาวเทียม แสดงให้เห็นว่า สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงต่อการเกิดไฟป่า โดยในช่วง เจ็ด วันนี้มี สาม จังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดไฟป่ามากที่สุด คือจังหวัดตาก เชียงใหม่ และลำปาง ส่วนพื้นที่เสี่ยงสูงเกิดไฟป่าอันดับหนึ่ง ยังคงเป็นพื้นที่ในเขตป่าอนุรักษ์ค่ะ รองลงมาเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และที่ชุมชน และพื้นที่อื่นๆตามลำดับ ส่วนสาเหตุเกิดมาจากการเผาและกิจกรรมทางการเกษตร การเผาเพื่อหาของป่า หรือการเผาเพื่อล่าสัตว์ จนทำให้เกิดการไหม้ลุกลาม ส่วนค่าฝุ่นในวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา คุณภาพอากาศ มีพื้นที่ที่มีคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ โดยพื้นที่ที่อยู่ในระดับสีส้มนะคะ ก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่ในกรุงเทพ เขตหนองแขม ภาษีเจริญ บางขุนเทียน เชียงใหม่ที่อำเภอแม่แจ่ม และแพร่ที่อำเภอเมืองค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีแดง คือมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะคะ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน บริเวณตำบลแม่คง อำเภอแม่เสรียง และจังหวัดน่าน บริเวณตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะส่วนเมื่อดูจากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์ และรายงานติดตามสภาวะอากาศ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาของวันที่ เจ็ด เมษายน ภาคเหนือพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และตาก ภาคอีสานวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาไม่พบกลุ่มเมฆฝนค่ะ รวมทั้งภาคกลางด้วยนะคะ ไม่พบกลุ่มเมฆฝน ภาคตะวันออกพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกหลายจังหวัดอยู่ค่ะ พบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ตรัง สตูล ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนสภาพอากาศจากเย็นวันที่ เจ็ด ไปจนถึงเย็นวันที่ แปด เมษายนพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะคะ กรมอุตุเตือน ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตาก ภาคอีสานไม่เตือนฝนค่ะ ภาคกลางมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณด้านตะวันตกของภาค ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณชายฝั่งทะเล ส่วนภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อยู่ค่ะ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศ สิบ วันข้างหน้าจากกรมอุตุ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบหก เมษายน ฝนบริเวณภาคใต้ที่ตกหนัก ลดน้อยลง แต่ยังมีฝนบางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงด้วย ส่วนประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงยังแผ่ปกคลุม แต่เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น อากาศจะเริ่มกลับมาร้อนในช่วงกลางวัน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทางภาคเหนือและภาคตะวันออกค่ะ ส่วนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ก็คือช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน หากใครที่จะเดินทางช่วงเทศกาลวันหยุด จะต้องระวังฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม จะมีฝนในระยะแรกๆค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุดค่ะ แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ ตีสามวันศุกร์ที่ แปด เมษายนค่ะ มีสีเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือตอนบนนะคะ แถวน่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็บริเวณใกล้ทะเลของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์เล็กน้อย แต่โอกาสเกิดฝนน้อยมากค่ะ สีส่วนใหญ่อยู่ในทะเลอ่าวไทยนะคะ และในทะเลอันดามันค่ะ หกโมงเช้าวันศุกร์ที่ แปด เมษายน ภาคใต้เริ่มมีสีฟ้าแล้วก็สีเขียวเพิ่มมากขึ้นค่ะ มีสีบริเวณจังหวัดประจวบค่ะ แล้วก็ชุมพร สุราษฎร์เล็กน้อยจะเป็นพื้นที่ที่ติดทะเลนะคะ นครศรีธรรมราชพื้นที่ที่ติดทะเลค่ะ รวมทั้งพัทลุงแล้วก็สงขลาค่ะ โดยสีส่วนใหญ่จะอยู่ในทะเลอ่าวไทยนะคะ ใกล้ชายฝั่งค่ะ ในทะเลอันดามันมีสีเล็กน้อยนะคะ รวมถึงจังหวัดพังงาและภูเก็ตค่ะ ภาคอื่นๆนะคะ ก็จะมีบริเวณภาคเหนือตอนบนเหมือนเดิมค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ อาจมีเมฆครึ้มหรือฝนตกบ้างบริเวณเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ เก้าโมงเช้าวันศุกร์ที่ แปด เมษายน ภาคเหนือระวังฝนบางพื้นที่ค่ะ มีสีฟ้าเขียวเหลืองเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนค่ะ เชียงใหม่มีสีแถวตัวเมืองนะคะ แล้วก็แถวแม่แจง แถวแม่แจ่มค่ะ นอกจากนั้นก็มีเมฆครึ้มๆบ้างปกคลุมบ้างนะคะ บริเวณภาคเหนือตอนบน ส่วนภาคกลางอีสานตะวันออกไม่มีสี สำหรับภาคใต้มีโอกาสมีฝนบางแห่งหรือเมฆครึ้มค่ะ มีสีปกคลุมประจวบตอนล่างค่ะ แถวบางสะพานน้อยลงไป แล้วก็ชุมพร สุราษฎร์ธานีบางพื้นที่ค่ะ อย่างเช่นท่าชนะชัยยา อำเภอเมืองดอนสัก แล้วก็แถวนครศรีธรรมราชมีสีเล็กน้อยแถวขนอมค่ะ ส่วน ตอนล่างลงไปนะคะก็จะมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยช่วงจังหวัดสงขลาพัทลุงปัตตานีนราธิวาสค่ะ ไปดูที่เที่ยงวันศุกร์ที่ แปด เมษายนภาคใต้เริ่มมีฝนบางแห่งค่ะแต่ว่าไม่เยอะนะคะมีสีฟ้าสีเขียวฝั่งจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงากระบี่ค่ะนครศรีธรรมราช แล้วก็ตอนล่างช่วงสงขลายะลานราธิวาสค่ะ ส่วนภาคตะวันออกกลางและอีสานไม่มีสีนะคะสำหรับภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนบางแห่งเหมือนเดิมค่ะฝั่งจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านค่ะลำพูนค่ะ บ่ายสามวันศุกร์ที่ แปด เมษายนภาคเหนือฝนเพิ่มขึ้นนะคะระวังฝนในช่วงนี้ด้วยค่ะฝั่งจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ค่ะเป็นสีฟ้าสีเขียวนะคะแล้วก็ฝั่งเชียงรายพะเยาน่านเล็กน้อยค่ะ ส่วนอีสานกลางไม่มีสีภาคตะวันออกมีสีฟ้าจางๆเล็กน้อยช่วงจังหวัดตราดส่วนภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นนะคะมีสีตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสค่ะโดยสีเขียวเหลืองนะคะอยู่ช่วงจังหวัดพังงากระบี่ตรังค่ะสุราษฎร์ธานีตอนล่างแถวนาสารนะคะลงไปแล้วก็นครศรีธรรมราชสตูลปัตตานียะลานราธิวาสค่ะที่มีจุดสีเหลืองนะคะ หกโมงเย็นวันศุกร์ภาคใต้ฝนเบาบางลงลดน้อยลงค่ะมีสีฟ้าปกคลุมตั้งแต่ชุมพรลงไปนะคะอาจจะมีเมฆครึ้มๆบ้าง แล้วก็มีสีเหลืองค่ะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีแถวนาสารพระแสงค่ะรอยต่อนครศรีธรรมราชนะคะ มีสีเหลืองเขียวเล็กน้อยช่วง ใกล้รอยต่อนครพัทลุงค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเป็นสีฟ้าปกคลุมนะคะส่วนภาคอื่นๆยังมีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะแต่ว่าลดพื้นที่ลงกว่าช่วงบ่ายนะคะฝั่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายแพร่ค่ะ ไปสามทุ่มวันศุกร์ค่ะภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกไม่มีสีนะคะส่วนภาคใต้สีก็ลดลงไปเยอะค่ะมีสีเหลือเล็กน้อยฝั่งจังหวัดตรังสตูล แล้วก็สุราษฎร์ธานีช่วงตอนล่างของจังหวัดค่ะรวมถึงจังหวัดสงขลาใกล้ชายทะเลนอกจากนั้นไม่มีสีค่ะ ตีหนึ่งวันเสาร์ที่ เก้า เมษายนภาคใต้ ไม่มีสีนะคะสีน้อยมากๆแล้วก็ภาคอื่นๆก็ไม่มีสีค่ะ ตีสามวันเสาร์ค่ะ สียังไม่ค่อยเยอะนะคะมีสีส่วนใหญ่อยู่ในทะเลค่ะในอันดามันแล้วก็ในจังหวัดภูเก็ตเกาะต่างๆค่ะ หกโมงเช้าวันเสาร์ที่ เก้า เมษายนฝั่งจังหวัดพังงาภูเก็ตนะคะและก็เกาะต่างๆของฝั่งอันดามันมีสีฟ้าถึงสีเขียวค่ะ ช่วงในทะเลของฝั่งอ่าวไทยมีสีฟ้าเล็กน้อยภาคเหนือมีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะฝั่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายค่ะส่วนภาคอื่นไม่มีสีค่ะ เก้าโมงเช้าวันเสาร์ภาคเหนือมีสีเล็กน้อยแต่ลดลงค่ะเหลือแถวแถวจังหวัดพะเยาเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ สีเบาบางมากๆนะคะ ส่วนภาคใต้สีก็ไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ในทะเลอ่าวไทยตอนล่างค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน ภาคใต้มีสีเล็กน้อย โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากๆค่ะ พื้นที่ แค่พื้นที่ฝนตกไม่เยอะนะคะ มีสีฟ้าจางๆ อ่อนๆ แถวระนอง สุราษฎร์ค่ะ นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง เกือบทุกจังหวัดแต่ว่าเป็นสีที่อ่อนๆ มากๆเลยนะคะ ภาคตะวันออก ภาคอีสานไม่มีสีค่ะ ภาคกลางมีสีเล็กน้อยฝั่งกาญจนบุรี ภาคเหนือมีสีเล็กน้อยฝั่งจังหวัดเดิมค่ะ แถวตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายค่ะ บ่ายสามวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน ภาคเหนือฝนเพิ่มเพิ่มเข้ามาบ้างเล็กน้อยค่ะ มีสีฟ้าฝนฟ้าคะนองฝั่งจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ ส่วนภาคกลางก็จะมีสีฝั่งกาญจนบุรีนะคะ ช่วงทองผาภูมิขึ้นไป ส่วนภาคตะวันออก อีสานไม่มีสี ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นค่ะ มีสีฟ้าตั้งแต่ชุมพรลงไปนะคะ เต็มพื้นที่ทุกจังหวัดมีเมฆครึมๆบ้าง มีฝนบางพื้นที่ มีสีเหลืองฝั่งจังหวัดระนอง พังงา สุราษฎร์จะเป็นฝั่งที่ติดกับระนองนะคะ แล้วก็แถวบ้านนาสาร แถวกระบี่ค่ะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็แถวบริเวณชายแดนมาเลเซียค่ะ มีสีเขียวเหลืองค่ะ หกโมงเย็นวันเสาร์ภาคใต้ฝนเบาบางลงลดพื้นที่ลงแต่ยังมีสีฟ้าจางๆตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ภาคตะวันออกอีสานไม่มีสี ภาคกลางสีจางๆ ฝั่งกาญจนบุรีแต่ว่าลดลงมากๆนะคะ รวมถึงภาคเหนือสีก็ลดลงมากๆเลยค่ะ สามทุ่มค่ะ สีลดลงไปอีกนะคะ มีสีฟ้าเล็กน้อยฝั่ง จังหวัดยะลานราธิวาสช่วงชายแดนค่ะ แล้วก็แถวจังหวัดภูเก็ตค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆนะคะ ดูแค่ว่ามีฝนบริเวณภาคไหนค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน มีสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ ช่วงบ่ายค่ะ ฝนไม่ค่อยเยอะนะคะ ภาคใต้มีสีเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ตอนล่าง และแถวประจวบเพชรบุรี ภาคกลางมีสีอ่อนๆจางๆเล็กน้อยอาจจะมีฝนบางแห่งหรือเมฆครึมๆค่ะ ภาคเหนือมีเล็กน้อยนะคะ ฝั่งแม่ฮ่องสอนตาก ภาคอีสานมีสีฟ้าเล็กน้อยฝั่งเลยชัยภูมิโคราชค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อย ช่วงจังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ ต่อไปนะคะ เช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน มีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ บริเวณภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคกลางตอนบน ช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ค่ะ มีสีเพิ่มขึ้นนะคะ มีโอกาสเกิดฝนบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ ภาคอีสานมีจะเป็นฝั่งด้านเลยชัยภูมิโคราชค่ะ วันอังคารที่ สิบสอง เมษายน ช่วงเช้ามีสีเล็กน้อยค่ะ บริเวณภาคเหนือ ภาคเหนือฝั่งจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็แถวเพชรบูรณ์ พิษณุโลก อีสานมีสีจางๆฝั่งตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกตอนบนค่ะ ช่วงบ่ายมีสีเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะ บริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ แล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางฝั่งตะวันตกค่ะ แล้วก็ภาคใต้นะคะ วันพุธที่ สิบสาม เมษายนช่วงเช้ามีสีเล็กน้อยบริเวณภาคอีสานค่ะ รวมถึงภาคกลางตอนล่าง พอช่วงบ่ายนะคะ มีสีเล็กน้อยค่ะ มีฝนบางแห่งไม่เยอะนะคะ บริเวณภาคใต้เน้นทางตอนล่าง ภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างค่ะ ไปวันที่ สิบสี่ เมษายนค่ะ สิบสี่ เมษายนช่วงเช้า ภาคอีสานนะคะ ช่วงตอนล่างและฝั่งตะวันออกฝั่งที่ติดกับลาวค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยรวมถึงภาคใต้ค่ะ พอไปช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ เมษายน มีสีฟ้าเขียวเล็กน้อยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนะคะ ของภาคใต้ ภาคอื่นๆแบบจางๆค่ะ วันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายนช่วงเช้าภาคอีสานค่ะ มีฝนบางแห่งนะคะ มีสีฟ้าเล็กน้อยทั้งตอนบนและตอนล่างค่ะ พอไปช่วงบ่ายๆค่ะ ก็มีสีฟ้าแค่เล็กน้อยนะคะ บริเวณอีสานตอนบน แล้วก็อีสานฝั่งตะวันตก อีสานฝั่งชัยภูมิโคราชค่ะ ภาคเหนือฝั่งตะวันออกค่ะ ฝั่งฝั่งเชียงรายพะเยาน่าน แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ช่วงค่ำวันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน ภาคอีสานมีฝนบางแห่งและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ วันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนค่ะ จะมีมวลอากาศเย็นรอบใหม่แผ่ลงมานะคะ ให้ระวังฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ที่อาจจะเป็นพายุฤดูร้อนได้บางแห่งค่ะ มีสีเหลืองแดงเข้ามานะคะ บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคกลางค่ะ แล้วก็ภาคอีสานฝั่งโคราช ชัยภูมินะคะ รวมถึงภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดมีสีเหลืองแดงค่ะ อันนี้ช่วงเช้านะคะ พอช่วงบ่ายๆวันที่ สิบหก เมษายน ก็จะมีสีเขียวสีเหลืองบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็อีสานตอนล่าง รวมถึงภาคใต้เล็กน้อยช่วงภาคใต้ตอนล่างค่ะ สุดท้ายแค่วันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนนะคะ ดูเป็นแนวโน้มคร่าวๆค่ะ ก็ยังมีฝนอยู่บ้างบางแห่งนะคะ ในช่วงใกล้สงกรานต์นี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ แปด เมษายน ไปจนถึงเช้าวันเสาร์ที่ เก้า เมษายนค่ะ สถานที่แรกบางไทรอยุธยา วันศุกร์และวันเสาร์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เวียงสะเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานี วันศุกร์ยังมีค่าฝนอยู่นะคะ ในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ มีค่าฝนตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง เจ็ด มิลลิเมตร อาจจะเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะมีฝนตกในช่วงนั้นค่ะ ส่วนวันเสาร์โอกาสเกิดฝนน้อยลงค่ะ ป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันศุกร์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ สามถึงสี่ มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์ยังมีโอกาสเกิดฝนตกค่ะ ลมสักและหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันศุกร์วันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ คลองตะเกราจังหวัดฉะเชิงเทรา วันศุกร์วันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยมีแดดเป็นส่วนใหญ่ ศรีสำโรงสุโขทัย วันศุกร์วันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยหรืออาจจะมีฝนตกเบาบางค่ะ ค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตร ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะปะทิวจังหวัดชุมพร วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเช้า สอง มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะสิชลและควนพังร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช วันศุกร์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ ค่าฝน สองถึงแปด มิลลิเมตร ยังต้องระวังฝนอยู่นะคะ ส่วนวันเสาร์โอกาสเกิดฝนน้อยลงค่ะโค้งเจียมอุบลราชธานี วันศุกร์และวันเสาร์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ บ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชร วันศุกร์และวันเสาร์ไม่มีค่าฝนหรืออาจจะมีฝนเล็กน้อยเป็นเมฆครึ้มค่ะ มีแดดสลับเมฆครึ้ม บ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ วันศุกร์วันเสาร์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โนนสูงนครราชสีมา วันศุกร์วันเสาร์ไม่มีค่าฝนมีแดดจัดค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันศุกร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ หรืออาจจะมีฝนตกเบาบาง และวันเสาร์มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเช้าค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้า แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดเลยค่ะ และเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ